สวัสดีเช้าวัน อาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เช้านี้ก็อยู่ที่ณ สวนแม่ฟ้าหลวงครับ อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับผม กับเช้านี้บรรยากาศดีมากครับ เก็บภาพสวยๆในสวนแม่ฟ้าหลวงมาให้ชมครับ อากาศเช้านี้ดีมากนะครับ มีแสงแดดอ่อนๆนะครับ หลังจากที่ฝนตกชุกมาหลายวันครับ เข้าสู่ฤดูฝนก็ มองไปทางไหนก็เขียวขจีครับผม วันนี้ท้องฟ้าเปิดครับ ก็เลยปั่นจักรยานขึ้นมา ชมสวนดอกครับ นั่งชิวๆ เป็นการผ่อนคลายครับ กับบรรยากาศเช้าๆที่สวนแม่ฟ้าหลวงครับ ดอกไม้กำลังบานสวยงามครับ ท่านใดสะดวกก็เชิญครับผม จะขับมอเตอร์ไซค์รถยนต์ปั่นจักรยานขึ้นมาเที่ยวได้นะครับ ช่วงนี้อากาศดีมากนะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ